ต่อไปนะครับน้องคนที่สองก็คือคุณน้องบุญนิสานะครับน้องบุญนิสาอยู่ไหมครับ
ค่ะท่านอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ หวัดดีครับเสียงแจ๋วเลยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีค่ะ
กี่ปีนะ
8ค่ะ
8 ปีโอ้โห <laughs> เล็กพริกขี้หนูหรือว่าพริกอะไรดีครับ <laughs> ถามนิดนึงฝึกอย่างไร
หนูจับภาพสมเด็จองค์ปฐมปางปรินิพพานและหนูก็ขอบารมีพระพุทธเจ้า หนูสวดพระคาถาเงินล้านทุกวันค่ะ แล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรของหนูและก็ครอบครัวหนู บางครั้งที่หนูนั่งสมาธิ หนูก็เวลาหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ แล้วก็นึกว่า ร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรา
ครับ
ก็คิดว่ามันไม่มีอะไรเที่ยงนอกจากความตายค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยนี่ผมเล่าให้ฟังก่อนนะ ก็คืออย่างนี้ครับ เข้ามาในกลุ่มวันที่25มิถุนายนนะ ปี65นะครับปี65นะปีที่แล้วนะ แล้วก็เป็นพระโสดาบันนะวันที่2กรกฎาคมปี65ครับ แล้วก็นะเป็นพระสกิทาคามีขั้นมรรคครับ วันที่7มีนานะครับปี66นะ แล้วก็เป็นพระสกิทาคามีขั้นผล วันที่2มิถุนายนปี66ครับ และเป็นพระอนาคามีขั้นมรรควันที่8มิถุนายน ปี66ครับนะ ซึ่งถามว่าจิตเนี่ยเลื่อนขึ้นระดับเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเร็วมาก นะครับเร็วมากๆเลยนะฮะก็คือ คิดตามนะครับนะเป็นพระสกิทาคามีขั้นผลวันที่2มิถุนาฮะ แล้วเป็นนะ พระอนาคามีขั้นมรรควันที่8มิถุนาครับนะถือว่าเร็วมากๆนะมีเทคนิคไหมครับมีเทคนิคไหมในการฝึกการปฏิบัติ
ก็ หนูก็พยายาม นึกถึงหลวงปู่อยู่ตลอดเวลาค่ะ ให้หลวงปู่อยู่ในจิตค่ะ เวลานึกก็จะเห็นค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยครับนะแล้วทุกวันนี้เรียนหนังสือเนี่ยกำหนดยังไงฮะกำหนดยังไงบ้าง ตอนเรียนนี่กำหนดยังไงบ้างเรียนเก่งไหมครับ
ค่ะ
ได้เกรดเท่าไหร่พอจำได้ไหม
4.00 ค่ะ
ได้ 4.00 อีกแล้วครับนะ ถามนิดนึงครับ ถ้า 4.00 เนี่ยอีกหน่อยเนี่ยอยากทำอาชีพอะไรอยากเรียนอะไรครับ
สัตวแพทย์ค่ะ
สัตวแพทย์อู้เก่งจังเลยนะ ดีมากครับนะทำไมชอบสัตวแพทย์คะ
ชอบสัตว์ค่ะ
ชอบสัตว์นะดีมากๆเลยครับเอ๊แล้วจะมาเรียนที่ไหนดีล่ะแถวเชียงใหม่พอไหวไหม มาไหม
ค่ะเพราะว่าก็ตกลงกับแม่ว่าจะมาเรียนที่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยครับนะพอถึงตอนนั้นนี่นะ เสาร์อาทิตย์นะมาอยู่แถวสันกำแพงนะ มาอยู่แถวสันกำแพงครับมา นี่อีกหน่อยจะเป็นเด็กที่เก่งมากนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะ ฝึกเป็นพระอริยะทั้งคู่ไหมครับ
ยังเลยค่ะ แต่เข้ามาในกลุ่มแล้วค่ะ
นะ เข้ามาในกลุ่มแล้วนะถามนิดนึงครับ นะ คุณพ่อคุณแม่ติดอะไรบ้างเนี่ย แอบดูบ้างไหม แอบถามคุณพ่อคุณแม่ไหมว่ายังติดอะไรถึงเข้าไม่ได้
ก็ แบบโมโหโทสะค่ะ
<laughs> โมโหโทสะ จะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าอย่างไรครับ
หนูพยายามให้แม่เนี่ยสวดมนต์จับภาพพระค่ะแบบให้อยู่แบบในแต่ในห้องแบบไม่คุยแบบปิดวาจาค่ะ
อ๋อผิดวาจานี่นะผมมีเทคนิคที่เจ๋งกว่านั้นครับ นะมีเทคนิคที่เจ๋งกว่านั้น ถามคุณพ่อคุณแม่ดีๆนะถามว่า คุณพ่อคุณแม่คะนะ ถ้าหนูอยากเรียนสัตวแพทย์นี่นะ กำลังเนี่ยหนูอาจจะมีเหมือนกันค่ะนะแต่ถ้าได้กำลังบุญกำลังกุศลของคุณพ่อคุณแม่นี่นะ หนูคิดว่าหนูเรียนได้สบายเลยค่ะ นะดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบันนี่นะ หนูจะตั้งใจเรียนให้สุดกำลังนะและที่สำคัญนะถ้าคุณพ่อคุณแม่มาฝึกมาปฏิบัติเป็นพระอริยบุคคลแล้วจะรวยใหญ่ นะลองถามคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้นะ เพราะว่า
ค่ะ
ลูกเนี่ยคือดวงตาดวงใจของคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกครับนะ แล้วก็ผมเห็นจิตนี่นะแล้วก็วันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้ตอนประมาณน้อง 2 ทุ่ม น้องบุญนิสาเนี่ยสวดมนต์ด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
สวดมนต์บทอะไรคะพรุ่งนี้จะได้ยินเสียงน้องบุญนิสาสวดมนต์
พระคาถาเงินล้านค่ะ
ภาคคาถาเงินล้านเอาอย่างนี้ครับนะหลายท่านหลายคนอยากได้ยินเสียงนะให้เป็น ก่อนเพื่อนนะ เอาสักหนึ่งจบ นะเป็นให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยระหว่างทางใครนึกอะไรไม่ออกนะ เร่งรัดนะครับคำว่าเร่งรัดบารมีนะพูดง่ายๆใครที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจ ในเรื่องของการเงินการทองนะครับ ผมทำมาแล้วฮะอันนี้ตอบตรงๆครับผมทำมาแล้วจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับนะอันนี้ขอแนะนำนิดนึงนะ ใครที่มีวัตถุมงคลขององค์หลวงพ่อท่าน นะฮะองค์หลวงพ่อท่านเมตตา สงเคราะห์ ทำให้ลูกให้หลาน จริงๆครับแล้วก็ ผมกำที่มืออันนี้วิธีการของผมนะผมใช้อย่างนี้นะ เสร็จเรียบร้อยผมกำไว้ที่มือครับ แล้วระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าท่านระลึกถึงคุณขององค์หลวงพ่อท่านนะครับขอเมตตาขอบารมี องค์หลวงพ่อท่านสงเคราะห์นะครับนะ ผมใช้มาตอบตรงๆหลายสิบรอบแล้วฮะ ทุกรอบ ไม่ถึง1ชั่วโมงสักครั้งเลยฮะ ส่วนใหญ่ประมาณ30กว่านาทีนะประมาณ30กว่านาทีฮะและรอบที่เร็วที่สุด15นาทีฮะ ผมทำอย่างนี้ครับจับภาพ จับวัตถุมงคลขององค์หลวงพ่อท่านนะ ผมมีตรงส่วนของ พระคำข้าวรุ่นพิเศษก็คือที่มีพระธาตุอยู่5องค์ นะครับนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จับครับผมจับเลยนะแล้วก็ มงกุฎนะ คือเหรียญเข็มกลัดมงกุฎเพชรนะครับเสร็จเรียบร้อยก็จับระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ระลึกถึงองค์หลวงพ่อท่านขอบารมีกับองค์หลวงพ่อท่านครับ แล้วก็ระลึก นะครับถึงองค์หลวงพ่อท่านขอเมตตาขอบารมีองค์หลวงพ่อท่าน ไม่ถึง1ชั่วโมงครับ ได้ตามที่ขอทุกประการ นะครับนะ ลองเบื้องต้นฮะน้องบุญนิสาลองสวดคาถาเงินล้านให้พี่ๆนะ ลุงลุงป้าป้าสักจบดูสิครับว่าเสียงใสขนาดไหน เชิญเลยครับ
สัมปติชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติ พุทธมาอะอุนะโมพุทธายะวิราทะโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทา วิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมานีมามาพุทธสะสวาโห สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับ คิดตามทุกท่านทุกคนคิดตามนะครับ8ขวบนะครับ อันนี้8ขวบนะครับนะเห็นภาพไหมครับ ไม่ได้จำกัดว่าการที่เราจะมาฝึกเราจะมาปฏิบัติเป็นพระอริยบุคคลนั้นตอบตรงๆไม่ได้จำกัดที่อายุ นะจำกัดที่ตรงไหนจำกัดที่ความตั้งใจ ของทุกท่านทุกคนนั่นแหละครับนะ วันนี้นะถ้าเกิดว่าลุงลุงพี่พี่ป้าป้านานาทั้งหลาย มีกำลังใจที่มันไม่มากบางครั้งอาจจะท้อมีอะไรแนะนำกับพี่ๆป้าๆนะคุณน้าคุณอาบ้างเชิญเลยครับ
ให้ฝึกตามที่ ครูต่างๆค่ะที่ให้ทุกท่านปฏิบัตินะคะ ขอให้อย่าท้อนะคะ
โอ้เยี่ยม นะเยี่ยมมากๆเลยครับนะแล้วก็อีกหน่อยนะไม่ช้าไม่นานครับนะ ถ้าไม่ช้าไม่นานนี้ก็ต้องหลายปีเหมือนกันนะประมาณสักนู่นแหละครับนะก็น่าจะประมาณสัก18 19นู่นแหละครับนะ คงจะได้นะมีนักศึกษา1ท่านนะที่นะสามารถ มาเรียนสัตวแพทย์ได้ นะครับแล้วก็อยู่ที่เชียงใหม่ด้วยนะแล้วเราเจอกันเนาะ เราเคยเจอกันแล้วหรือยังครับ เจอกัน
ไปเจอแล้วค่ะ
เจอแล้วนะโอ้โหนะ น่า จะตอนนั้นนี่เลยรับไอ้นี่ด้วยไหมครับรับอะไรเนาะเขาเรียกว่ารับทุนการศึกษาด้วยไหมครับคราวนู้นใช่ไหม
ค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยฮะนะ ตั้งใจเรียนนะครับเนาะ นะ ขอบคุณมากครับนะของน้องบุญนิสานะ โอ้
สวัสดีท่านอาจารย์และคณะครูทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยขอบคุณค่ะ